น้องครับเลขเด็ดสามเณรเบนเสิร์ฟแล้วเด้อครับเด้อซึ่งงวดที่แล้วสามเณรเบนให้มา57 78 65 58 79นะครับไปเข้าที่79ครับ แล้วก็ส่งมาล่าสุดก่อนเลขสิออกเด้อพี่น้องส่งมา789 7578นะครับประมาณนี้789ครับ ส่วนงวดนี้ก็คืองวดวันที่16กันยายน63เน้นเบนหายมาอีกคือเก่าลักษณะเดียวกันครับ ลักษณะเดียวกัน แต่เลขเปลี่ยนไปตรงที่ว่า งวดนี้จะมี58 59 63 65 51และ3ตัว958มาบ่ต้องคิดหลายครับผมเลขสามีซื้อ ตามผู้ที่ตามนั่นแหละครับ กะอย่าลืมนะครับผม ซึ่งงวดที่แล้วส่งมาให้2รอบก็เข้าถึง2รอบนะครับ สำหรับสามเณรเบนก็เข้าที่7997และก็789นะครับ ท่านใดที่รอพี่ดำ บอกว่ายังบ่ทันได้เลขเด้อพี่น้อง แจ้งข่าวให้ทราบ ยังบ่ทันได้ถ้าได้แล้วพี่ดำจะส่งมาให้นะครับเนาะ ตามนั้นแหละครับผมฝากเป็นขวัญและกำลังใจ ให้แอดคือเก่าเลยเด้อครับผม สู้กันต่อไปนะครับผมสาเหตุที่ ท้อแท้ท้อถอยก็มีอยู่ปัจจัยเดียวคือเลขมันหวังตรง38มากเกินไป หวัง38หลายเกินไปทำให้ผิดหวัง แล้วหวยมาออกแบบนี้พี่น้อง หวยก็มาออกเลขอัน แล้วเลขก็อันเนี่ยเฮ็ด ให้ท้อถอยในการทำในการออกหาเลขนะครับพี่น้อง จังที่เห็นนั่นแหละเนาะมันออกอย่างนั้นก็ได้ บอกได้เลยว่า ออกหวยออกมาแล้วบ่ปลื้มอ่ะ ครับ แต่ก็สู้คือเก่า สู้คือเก่า แม่นที่เป็นจั่งใดก็สู้คือเก่าครับผมแต่ตอนนี้ก็ หน้าฝนก็ลำบากแน่ในการเดินทางนะครับผมไปแค่20กว่าโลนี่ก็ปวดหลัง ปวดหลังปวดเอวต้องได้นอนศาลาซะก่อนพักเป็นชั่วโมงจึงค่อยได้กลับบ้านได้ นะครับปวดหลัง อาการก็ ทรงๆนั่นแหละครับผมบ่ไปหน้ามาหลัง ทรงๆ ทำนองนั้นครับผม ฝากขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ ด้วยดีเสมอมาแล้วก็บ่ถิ่มบ่ปานะครับ ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ คือเก่าครับผม กดติดตามกดกระดิ่งให้แอด ก็สู้ไปนำกันเนาะพี่น้อง ขอบคุณครับ สุผู้สุคนเด้อโชคดีโชคดีเน้นเบนอาจจะส่งมาอีก เน้นเบนนี่ เขาเด้ครับ ถือว่าเขามา ผมก็ลืมแล้วน่าจะเป็น8งวดที่8แล้วเนาะ งวดที่8ครับผม จำนี้แหละเนาะพี่น้อง ต้องเว้าหลาย ขอบคุณเน้นเบนนะครับผมขอบคุณเน้นเบนขอให้ เจริญเจริญนะครับ และขอบคุณทุกๆคนนะเนี่ย เน้นเบนที่ให้อวยพรเลขเข้ามา เขาถือว่าเขาส่งมาให้2รอบในงวดวันที่1เนี่ย ก็เข้าถึง2รอบนะครับ ถึงเลขที่ล็อกกับบอลลุดหรอกครับ <laughs> ล็อกซ้ำใดก็ซ้ำนั่นล่ะคือเก่า ซ้ำนี้เนาะครับ บ่มีพลังแล้ว สู้ๆครับสู้ๆสวัสดีครับ